ครูชมพู่คะ ครูชมพู่คะ มื้ออาหารภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างคะ
คะ มื้ออาหารภาษาอังกฤษเหรอคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ Breakfast breakfast อาหารเช้า Brunch brunch มื้อเช้าบวกเที่ยง คำนี้นะคะเป็นการผสมผสานระหว่างคำว่า breakfast and lunch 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 มื้อเที่ยง Dinner dinner มื้อเย็น Supper supper มื้อค่ำ สิ่งสำคัญก็คือ เราจะไม่ใช้คำว่า eat กับมื้ออาหาร แต่เราใช้คำว่า have เช่น have breakfast have brunch have lunch have dinner and have supper. Bye.